เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะ ส่วนที่เขาเรียกว่า สกีมาราธอนวาสโลเป็ดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันแล้วนะคะ เมื่อกี้อ้อนก็ เราต้องตัดไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่ารอคุณยายแป๊บนึงมันเสียเวลาเนาะแล้วก็ <laughs> ดูเจ้าของโรงแรม <laughs> เจ้าของโรงแรมแยกกันนะกันดู ผู้หญิงผู้ชายที่นี่จะเข้าเท่าเทียมกันนะคะ ถ้า เราชอบคิดว่าทำไมต้องให้กูทำทำไมต้องทำมันไม่ใช่ <laughs> ว่านี่เขาไม่เกี่ยงกันนะคะ ก็ได้ผู้ชายก็ได้เขาทำเหมือนกันนะคะ เราไปเส้นข้างหลังดีกว่าเนาะลองดูไปเส้นใหม่ดูเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปทางนี้ดูนะคะ จะเจอโรงเรียนนะคะ Mora นะคะ ที่อ้อนเคยเรียนนะคะ ภาษา SFI อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ อ้อนเรียนที่อูชาด้วยแล้วก็ที่ Mora ด้วยนะคะ ขวามือค่ะ Mora Gymnasium นะคะ ก็จะเป็น โรงเรียนอาคุณยาย
เปลี่ยนไป กำก่อน
โอ้ นี่ก็ ผ่านไปละ Mora Gymnasium ไทยกับเบลจำมันจะนอน
อ่า
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ ชมส่วนที่เขาเรียกว่า วาสโลเป็ดนะคะ เมื่อกี้ไม่ให้ดูเพื่อนดูกองหิมะกองใหญ่เท่าบ้านนะคะ ดูบ้านยูจอง ของคน Mora ไปก่อนนะคะ อันนี้บ้านเศรษฐี Mora นะคะ นี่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 หลังนี้นะคะ หลังสีเทานี่นะคะ
อืม
บ้านเศรษฐีนะคะ
<laughs>
<laughs> โอ้ออกใกล้หัวกันเตอร์หลังในที่เป็นเศรษฐีจริง ๆ เขาก็รู้จักกันอยู่เนาะเขาก็เล่าลือกันมาเนาะเราก็ฟังมากับเขาด้วยนะคะ โอ้ตังปุ้นงามอ่ะถ่ายได้หันก่อน
อืม
ตรงนู้นนะคะเป็นสะพานนะคะ
เห็นแต่สะพาน
เป็นภูเขาเป็น
อ๋อ
ทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยววันสโลเป็ดเรามาเที่ยวกันอีกเนาะเรามาเที่ยวกันบ่อยๆนะคะ
อืม อันแล้วคนเตียนเปิ้นเปลี่ยนม่านเปลี่ยนที่นอนใหม่นะมิสเตอร์ผัวเปิ้นเจ้า
เพื่อนช่วยกันแยกการเจ้า
เนี่ยคนเดีย วเจ้าแล้วก็มี
จ้างคนอื่นก็จะไม่เหลือนะคะเพื่อนๆ
เออเนี่ยคนเดียวอันหมุนคนเดียวแปลงเตียงแปลงอย่างใหม่หมดเจ้าเปลี่ยน everywhere แล้วว่าแอมน้อยมันจะเป็น five star เนาะอืมว่ะ
<laughs> เออ
เปิ้นเนี่ย
ผัวเปิ้นก็หล่อเห็นเนาะ
มีอากาศแล้วก็อัน
หล่อก็แล้วก็มันแหมเออ
มันแหม เสร็จแล้วก็อัน
ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวผัวจะบอกว่าไปแต่งกับเขาสิ <laughs> ผัวเราพูดเล่นนะคะ
แล้วมีอีน้องนี่อันก็มาจ้วย
ตรงจุดหน้านี้นะคะ จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่า สถานที่แข่งกีฬาวาสโลเปตเด้อเจ้านะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอรถในวงเวียนนะคะ อย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวเขาจะตื่นเต้นตกใจกับเรานะคะ นี่นะคะ แถวประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูแม่ กีฬาวาสโลเปตมันจะ
ก็พอแล้วเหรอ
อยู่แถวๆนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราค่อยมาเที่ยวกันเนาะ
อืม อืม
ด้านนี้สิคะ
อันเนี้ยเหรอ
มือถ่ายกี่มาซื้อกัน
แล้วจะไปมีอย่างมันก็มีข้างทางอ่ะน่ะ
ตรงนี้นะคะ
อ่า
เขาจะก่อสร้างโรงเรียนอยู่นะคะ เขาก็เลยเป็นบรรลุกุยนะคะ ตรงข้างหน้านี้นะคะ จะเริ่มเบาขับเบาๆหน่อยเนาะ ก็จะเห็นนะคะ อนุสาวรีย์นะคะ กษัตริย์วาสโลเปตนะคะ ตรงหน้านี้ซูมเป็นไหม แล้วก็มีเส้นชัยวาสโลเปตนะคะ ตรงนั้นนะคะ คุณยาย
อืม
ถ่ายให้เพื่อนๆดูได้ไหม
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายก็ได้ลูกตอนเขามี
ไม่เดินมา ไม่มีเวลาวันนี้เอาแค่นี้นะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ แถวๆนี้นะก็จะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ ถ้าช่วงวาสโลเปตจะมีช่วงเวลาประมาณ1อาทิตย์นะคะ
Stop stop stop
แล้วก็มีการแข่งสกีหลากหลายประเภทนะคะ เป็นแบบ เด็กน้อยนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นอะไรหลายประเภทนะคะ ตรงนี้นะคะนะขวามือนะคะ ก็จะมีคนนะคะ สกีมาเข้าเส้นชัยกันนะคะ สนุกสนานมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราชมบ้านเมือง Mora ไปคร่าวๆเนาะ หวังว่า มือถ่ายจะถ่ายดีเนาะ <laughs> ตรงนี้เป็นโรงแรม Mora Hotel นะคะ
<sighs>
ชมกันไปเล่นๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ Thank you for watching นะคะ Thank you for watching นะคะ ตรงนี้จะเริ่มเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศูนย์การค้าเล็กๆนะคะ ของเมืองนี้จะไม่มีตึกใหญ่ๆ ยังไม่มีนะคะ เขามีโปรแกรมอยากจะสร้างมันอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ แต่ว่าเขาว่าจะมีนะคะ ยังไม่เห็นอะไร เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้แน่นอนมี เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เขาเรียกว่า Mora Centrum นะคะ จุดศูนย์กลางของ Mora นะคะ เราจะ เดินไปเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆ นิดนึงเนาะ นิดนึง อยู่กับอ้อนจนกว่าอ้อนจะ เดินเข้าไปถึงในเมืองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อนจะไปจอดรถใกล้ๆนู่นล่ะ จะได้ ไม่เดินไกลนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถบ้านเขานะคะ มันก็มี ตรงนี้จะโล่งหน่อยนะคะ บางที่ก็จะไม่ค่อยโล่งค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่นะคะ นี่นะคะ ศูนย์การค้า H&M นะคะ บ้านออนจะเรียกว่าหัว M นะคะ อ่ะ เบาแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นนะคะ ในเมืองกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆ มีคนดูไหม เออ โอ้มีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you for watching นะคะ ก็ไม่เอาเงินไปนะคะ เอามือจกกระเป๋า <laughs> มากับแม่นะคะ ไม่ต้องกลัวแม่เงินเยอะนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ Sugar Q บอกว่า Hi you speak English? Yes, I can, but a little bit. Thanks for watching me นะคะ Hi นะคะ นีซ่าบอกมาเหมือนกันนะคะ อะไรอะ My mom's car เหรอ ใช่ไหม <laughs> Are you sure? <laughs> I don't know. I don't know. Thank you for watching นะคะ เดี๋ยวเราจะ we go to แป๊บนึงนะคะ เราต้องอันนี้ด้วยเพื่อนๆ เราต้องใส่เขาเรียกอะไรเวลานะคะ ที่นี่เขาอนุญาตให้จอดได้ 1-2 ชั่วโมงนี่แหละ ลืมไปแล้วนะ เขาต้องใส่เวลานี้ไว้นะคะ ตอนนี้เวลานะคะ บ่ายโมงพอดีเนาะ บ่ายโมงพอดีก็หมุนในนี่นะคะ จะทำให้ดูเนาะ หมุนไอ้นี่มาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นการตั้งเวลานะคะ แล้วก็เอาวางไว้บนหน้ารถแบบนี้นะคะ ตำรวจก็จะได้มาดูไม่มาจับไม่มาปรับเราเนาะ เอาวางไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ ก็ที่สวีเดนบางที่ก็เป็นแบบนี้ บางที่เขาก็ต้องมีแอปพลิเคชันนะคะ แล้วแต่นะคะ เมื่อกี้นะคะ เราเดินทางมากันด้วยรถคันนี้นะคะ รถคู่ใจของอ้อนเองนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching We Score Go ที่ Mora Centrum นะคะ We will นะคะ We will go to Mora Centrum นะคะ เดี๋ยวเราเดินมาข้างนี้นะคะ ตรงนี้เป็น H&M นะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างก็จะมี เขาเรียกอะไรอะ หิมะเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เราพยายามจะเลี่ยงไม่ถ่ายโดนใบหน้าของคนอื่นนะคะ ตรงนี้มีร้านไทยด้วยนะคะ ร้านไทยด้วยนะคะเพื่อนๆ ร้านพี่นิตยานะคะ Thank you for watching me พัชชา สวัสดีค่ะ แวะมาส่งยายในเมืองแป๊บนึงค่ะพัชชา <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Mora Centrum นะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ ก็แวะมาซื้อของได้นะ ช่วงใกล้หมดฤดูหนาวก็จะมีของลดราคาเยอะเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่หมดเนาะ ตอนนี้ยังไม่หมดนะจ๊ะ ก็ร้านค้าก็จะมีเริ่มมีเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นร้านขายยาอีกแล้วนะคะ Sweden จะมีร้านขายยาที่ชื่อว่า Apotek นะคะ Apotek ก็มี จะขายยา ทั่วประเทศเลยนะคะ แต่ก็จะมีแบบร้านที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อนขอถ่ายตรงข้างหน้า H&M นะคะ อีกนิดนึงนะคะ เพราะเราว่า เราไม่ถ่ายเยอะนะคะ เดี๋ยวคนจะว่าให้เนาะ นะคะ นี่คือเซนทรุมบ้านเขานะคะ เซนทรุมบ้านเขานะคะ ตรงนู้นเป็นโบสถ์นะคะ เป็นทางเดินถนนคนเดินนะคะ ตรงนี้ อันนี้ถึงถังขยะบ้านเขานะคะ อันนี้ธนาคาร นะคะ เดินกันมานะคะ much push today I see thank you very much นะคะ thank you very much to push me <laughs> นะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ร้านขายยา Apotek นะคะ นี่นะคะ Mora Centrum นะคะ we are in Mora Centrum โน่นะคะ ร้านขายพิซซ่านะคะ แล้วก็มีร้านขายซูชิด้วยนะตรงนู้นนะ โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา เดินไปอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะ มีคนเดิน ประปรายนะคะ เพราะเป็นช่วงปลายๆแล้วเนาะ มันจะกว้างมากเลยเพื่อนๆ คงไปเดินไม่ทั่วนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ อ๋อ โล่งแล้วเนาะ โอเคนะ ขอเดินไปอีกนิดๆหน่อยๆก็พอ อันนี้ร้านขายซูชินะคะ เห็นไหม อร่อยมากเลยร้านนี้นะคะ มากินประจำเลยเพื่อนๆ เพราะมีอยู่ร้านเดียว <laughs> แล้วก็อร่อยมากนะคะ พอเห็นคนก็ต้องหลบหน่อยเนาะ ตรงแถวนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ศูนย์ที่ราชการนั่นนู่นนี่นะคะ มีร้านตัดผมด้วยเพื่อนๆ โอเคนะ เดี๋ยวลากันไปก่อนดีไหม เยอะไปหน่อยละ นะคะ เยอะไปหน่อยละ โอเคนะ เจอกันคลิปหน้าดีไหมเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะ ลากันไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบาย ฮีโด เจอกันใหม่นะพระชานะ อ้อนก็จะขึ้นแป๊บๆเงี้ย เอาตอนให้เขาดัน นะคะ มนุษย์ดันมา ใครอยากเห็น ใครอยากเห็นห้องน้ำ นู่นห้องน้ำนะคะ เหม็นนะคะ <chuckles> เหม็นฉี่เหม็นอะไรอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นหนาวเย็นเนาะ แต่สะอาดนะคะ เพราะว่ามีพนักงานมาทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ โอเคนะ มีป้ายเซลล์นะคะ ป้ายเซลล์ก็จะเขียนว่า เรียแบบนี้นะคะ REA นะ คือป้ายเซลล์บ้านเขานะคะ โอเคนะ ลากันไปก่อนดีกว่าเนาะ ยอดมันตกแล้วจ้า bye bye Hej då.